สวัสดีครับ บริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ product ใหม่ของ Zebra นะฮะ เป็น Zebra ZD สองสองศูนย์ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้ามาทดแทนของ จี ซี สี่สองศูนย์ นะฮะ เพราะว่าตัวนั้นเขาเลิกผลิตไปแล้ว แต่ระบบการใช้งานยังเหมือนเดิมนะฮะ ถ้า User ท่านไหนที่เคยใช้งาน product เก่าๆของทาง Zebra อยู่เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับ เรามาดูสเปคภายในกันนะฮะ แบบนี้ ตัว media หรือสติกเกอร์เนี่ยครับยังใช้แกนขนาด หนึ่งจุดห้า อยู่นะฮะ แล้วก็ตัว ribbon จะเป็นขนาด ศูนย์จุดห้า นะฮะ เหมือนเดิมตามสไตล์ของ จี ซี เลย
อง
อ่าขนาด ribbon นะครับจะเป็น หนึ่งร้อยสิบคูณเจ็ดสิบสี่ นะครับ เป็น fade out นะครับผม ก็นี่จะเป็น detail คร่าวๆของตัว media กับ ribbon นะฮะ รองรับสติกเกอร์หน้ากว้างสูงสุดนะครับ ก็คือ สี่ นิ้วหรือ สิบ เซนไม่เกินนี้นะฮะ แต่ถ้าเล็กกว่านี้สบาย ส่วนอ่าต่อไปเรามาดู interface ของเขา interface ตัวนี้จะเหลือแค่ ยู เอส บี นะครับ เป็นพอร์ตเดียวเลยสำหรับต่อ Direct ใช้งานง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องวุ่นวาย มี ยู เอส บี เส้นเดียวก็คือใช้งานได้เลยทันทีอ่าสำหรับซอฟต์แวร์ที่ใช้งานกับเครื่อง ZD สองสองศูนย์ นะครับ มันก็มีให้เลือกหลายซอฟต์แวร์ แต่ว่าถ้าเป็นซอฟต์แวร์จากทาง Zebra เลยเนี่ย จะชื่อว่า Zebra Design ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้เลยทันทีดาวน์โหลดมา เพราะว่า Zebra Design นี้จะ detect เฉพาะ Product ของ Zebra เท่านั้น ถ้าเป็น Product อื่นเข้ามานี้ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หรือจะใช้งานทางซอฟต์แวร์ที่นิยมกัน แต่ว่าอันนั้นต้องมีการซื้อ license ก็คือตัว Bartender นะครับ ตอนนั้นจะเป็นระบบ Advanced เลยที่ใช้งานกัน แต่ว่านี้เราจะสาธิตผ่านโปรแกรมที่คู่ตัวเข้ามาคือ Zebra Design นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปริ้นแล้วจะเป็นแบบไหน โอเคนะครับ นี่คือสติกเกอร์ที่ผมออกแบบไว้เรียบร้อยนะครับ งาน เดี๋ยวเรามาทดสอบพิมพ์กันนะครับว่ามันได้งานออกมาประมาณไหน ก็สั่งพิมพ์ปกติเลยครับผม ไปดูที่หน้าเครื่องนะฮะ ก็ยังสไตล์ product ของ Zebra อยู่นะครับ คมชัด งานโอเคเลยครับผม
โต๊ะอย่างนี้เครื่อง
อ่าส่วนลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ทางบริษัท ESS SYNTECH เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง
าม
ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ครับผม
มีแต่เครื่อง